ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับวันนี้ป่ามามัดเขา ขนเข้าครับ มาได้ใจรถไถครับรถไถบ่ว่างใจซาเล้งครับ ใจขนขนเอา แฮปแรงครับไหวอ่ะ
สู้ตายครับ
นี่ครับนี่วิ
มาแรงมาแก้เอวสักหน่อยกัน
ธีขนเข้าก็คือเขาใจเกียกนะครับใจเกียกหรือใจเต๊ก็ได้อ้าว ลองพอละไหวก็
พอกันนะ
นี่ครับ
น้อยล่ำกัน
น้อยลำก็ ใจเกียกนะครับ อยากมัด
แบกได้กับมัดแรกนะ
เพื่อจะหวบขึ้นได้ สบายสบาย เอาไหวก็
แบบนี้นะครับ เนี่ยเยอะ
อย่างนี้แน่นๆ
บิดหน่อย
<laughs> แต่ก่อนเนี่ยเป็นใจโจ้เนาะเดี๋ยวนี้โจ้มันมีละ ใจโจ้ใจเหลาเสียบเดี๋ยวนี้จี้เลยครับ <laughs> ใจพลังหน่อย ครับ เอาไปกองครับ
บ่ได้นำเปล่าอันตราย
นี่ครับรวมผลซาเล้งแล้วครับ <laughs> อย่างบ่ไหวละใจซาเล้งขนครับ อย่างน้อยก็ได้นักกว่าคนขนครับ ครับใกล้จะแล้วแล้วครับ
ชีวิตชาวนา
<laughs> วิถีชีวิตเจ้านาครับรถไถบ่ว่างใจซาเล้งเอา น้ำสด สดมาตลอดเลยสดนะ
ห่วงแม่ลูกแล้วก็ไม่น่ะ เขาจะเสียงดัง
รถไฟกัน สดนี่มาตลอดเลยนี่
เขา ตื่นสะพัดเมื่อไหร่
กินกันได้แล้วครับนี่ ให้ดื่มแล้วน้ำสด เดี๋ยวได้น้อยเนาะ
มันนั้นแล้วลงหลุมก็ได้หน่อยงั้นได้ก็ คือพุ่นคือพุ่นข้างบนเนาะ
จะได้
การขน
ครับใจซาเล้ง
การถ่ายทำกันแล้วครับ
อ๋อ นมสดนี่มาตลอดเลยนี่ เกียร์หนึ่งอย่างเดียว น้องเนาะ
ยอด หางโตคนหัวโต่งอะแบกเนี่ย
โอ้นะหางนะ
หางหมดอ่ะ
ขนกองไว้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้
เอาขนแล้ว ขนแล้ว
กองไว้เลย
ปลาลงหนานไปสุดปุ่นเลย
ไปไกลเนาะ ขนกองไว้เลย
ไปสุด ไป แล้วก็มันเกี่ยวนะ ผมเล่นไปสองใบแล้วนี่ ห้อหนองปลาของคอเลยเดี๋ยวนี้
ไหนฮะนะ ใบอ่อนอยู่
เขาบอกเขาเก็บใบที่สามเนี่ย ตัดลุ่ม ใบอันใบ
เดี๋ยวดูเตี้ย เดี๋ยวไม่ทำจะเป็นไอ้นั่นใช่ไหม เขาดูใส่แนวมัน หลายคนก็ หัวโคหาที่
ถ่ายมาเลย ถ่ายมา ถ่ายรอบบรรยากาศเลย
เกิดไปสองจอดกัน
ถ่ายรอบเลย ถ่ายนี่ stop เลย Thank you ตัวนี้ปลดเรื่องจับคือครับแบกตัวใจซาเล้งด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวแก้คอเนาะ
จัดหนักจัดเต็ม
<laughs> ไปครับ เรียบร้อยครับนี่เสร็จเรียบร้อยในการขนเข้าวันนี้ครับ <laughs> ตั้งใจซาเล้ง ถ้าสีกันเนี่ยมันต้องแบกนะ ถ้าสีกันนะ <laughs> นี่ของปลอมกันของเอาวันกัน
โอ้ยแล้วต้องไปเรียกว่านี่
นักอะ มาแล้วครับแหนนลี ใส่ความเสียนหน่อยครับ เรียบร้อย เครื่องดื่มเขาก็เตรียมพร้อม
เม็ดตุ่นอยู่
เอา โอ้ไปมากล่องเข้านี่บ่ซุ่มซะกำเนาะ กว้างออกกว้างออก <laughs> จับกล่องเข้านี่จะบ่ซุ่มมัน
อ๋อเจ๊ไข่ให้กล่องข้าวต้มกับลองเอากับแก้มบ่ล้ำมาพอกันมันก็น่าซุ่มไปคนน่ะ
หนังนี่ตามใจได้นะ
กาบักอีก็อยากจะวูบแล้วครับ
นั่งเลย
เอา
นี่ครับ
อยู่
ปอกเข้า
โอ้นี่ครับ
แยกผมม้วนไว้ตะกร้าแล้วครับ
ลาบแดงๆเกาเหลาครับ
เขาเหลา
มกป่าต้ม
เฮ้อ แบ่งจุ่มเดียวบอกกุ้มกะ
อันไหนถ้วยเนี่ยมิ
บ่นี่มันจะมีเกาเหลานี่
อ๋อ
แบ่งสามจุ้ม
แต่งสามจุ้ม
นี่ออมเด้อครับ
ผมมีไฟเปิดได้กะ
เปิดให้กาแจ๊กงานเนี่ยโอ้แก้เอาครับกระดูกเสีย
แบ่งใส่ถ้วยต่างหากให้คนนี้
นั่น น้องความให้ก็
เลยหน่อยจะแอวนี่
มามันเนอแกหลังแกแอว
เอา
บรรยากาศบ้านเฮาครับนี่ แล้วการแล้วงานครับ ผลเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สามล้อ
มันหวาน
ไปมาเนอะมาเนอะนี่
ยาเต็มระบบเลย ล้ำ
เกาเหลาก็มีครับ เกาเหลาก็มีมากะเอาแกหลังแก้วเนี่ย เดี๋ยวบ่ครบสมาชิก โอ้นมสดถอยมาสดถอย
ข้าวไก่จะใส่
ซิดเนี่ยซิดแกแอล
เอา กินข้าวกันนะ
กินกะ
เขาเลยนั่งเลย
ไปเอาห้องกันฝา สอบ
ขาขวบยังไงเนี่ย
นี่เอามือพี่อ้อมยังมาตอบมือ
เนี่ย ซิดนกเนี่ย แกแอล แกแอล เอากึบให้ท่านผู้ชมด้วย ก็ดู
คืนนี้เดี๋ยวคึก
ไม่ได้อยู่ดึงนะบึ้ดนะ เป็นไงบ้างรสชาติ แก้ปวดหลังปวดเอว นั่งนั่งนั่ง นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน สงเอาผมได้เตี่ย
เอาละ หลับยิบ เขาเหลา
อะไรมากัน เข้าหน่อยไป
ช่องฝามาให้จึงจะรับ
ไม่แรง เอา บ่ได้อยู่ได้ยั่งมือเลยนะ
เอาไปยัดจ่อนกัน ย่อนเอาลูกไม่ได้เหลี่ยม
ผมแนะนำเลยถ้า
เอามานี่บง
ไปเดิมผม
โอ้แกเอาครับแกเอาสักหน่อย
ใจเนาะกินเนาะ
สุดยอด
มา เอาสารวัตรครับ
สารวัตรหน่อย
นายโก้มาแก
ครับเอาเลย
ปอไปยืน
ล้ม
รอบสองก็มาได้เวกอ่ะย้ายกับสองคนนี่ย้อนเลย
มีได้ต่ออันนี้ ส้มลำอยู่ ส้มลำ
เขาหนักหน่อยฮะ
ว่ามันยังมันตุ้ยแต่เข้าเต็มท้อง
มันแก้นมันแก้น
บดีว่าจะนั่นเขาเรียกว่าป่าไข่นะป่า
ก็ว่ายังมาตุ้ยตุ้ยว่าป่า
ไข่ป่าวังไข่
เอาครับ แต่ช่วงนี้มากินเนี่ย มาแต่รอนี่ทำไมกันเถอะ
มา
กินได้เหรอผมเจ๊ว่า
จานเรือ
แต่ นี่ว่าจะผ่านรอบ
เย็น
คนนี้เลือกสักรอบเลยนะ
เกี่ยวหันเหนียวเกี่ยวหันไปกัน
เย็นดิ
นี่ครับ KL บึ้นได้อยู่ดึงนะ <laughs> สุดยอดใช่ไหม <laughs> เอามาเอามา
มันเรียมยังบ่ได้ยกเลยนะ
แจกนักไปก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
บ่ได้ป้าเหลี่ยมบ่ได้
ป้าเหลี่ยม
อาจับ สุดยอดครับ แดงครับ
มันเป็นนกแก้วเดี๋ยวก่อนแจกผลนะ
ใจ
แก้ว
ไม่ขาแห้งกับออกทีวี
คือเรานี่มันเด็ดนี่นะ
เนี่ย
มาจอทำไม
เอา
ต่อทำก็ได้ มันทำไมมี
โอเค นี่กา
ก็ไอ้เนี่ยกัน
ไปโก้งแกน
นะก็ไอ้ใส่แม่เนี่ย
ไอ้หนอก
ไม่เบาเลย
เอาก่อนเบา คนสามนะ
เอาบนบนลุ้นบนเบาบนลุ้นเนี่ย
ว่า
ก็เมาแม่บอกไอ้ใส่แม่ คนเขาคนหนุ่ม
นะพี่น้อยต้องอยู่ใกล้ๆผม ผมซับสนหมดนะเดี๋ยวนี้
วันแล้วว่ะ เอาเหมือนแล้วว่ะ
ของเอาไง
มันเพียคนในหอเข้าเนี่ยกินนั่น
ใส่มาใส่ตุยแล้วที่แม่มัน
บอกข้าวว่าถ้าไม่ให้นี่คือมันต้องเอาเข้าไปด้วย
กำเนิดถ้าซื้อเนี่ย
สั่งนั่นมาเดี๋ยวสั่งเน็ตมานะ เมสั่งมาน่ะ
ก็เลี่ยมชื่อป่าจอมตัวน้อยๆเนี่ย
จะเกิดไม่เขาไป
นั่นเขาห้องป่าจอมนะ
ได้ละ ป่าจอมเมาะ
เออ
มันเป็นลูกป่าบอก
เขาทั้งมันนะฮะ
ป่าส้มครับ
มาอยู่เขาทั้งม้วนน่ะปลาส้ม
เขาลง เต็มต้องครับป่า
ไข่มันไข่ได้แต่หน่อยก็จะสับนี่
ไข่ป่า
เจ้าอาร์กว่าใครอาถอดเจ้านะแจ่มใจนะ
ป่าส้มเขา
จากน้องไปบัวป่ะปื้ไปด้วยเงา
จะบอก
นั่นน่ะ
เนาะ
น่ะ
เหมือนแลนน่ะเขาได้มาโห
แจ่มประมาณ
แลนมาหนุนหินจะไม่เถียงกัน
อะไร
ได้กำไรก็
ประมาณ
ได้กำไร
พอแล้ว
นี่ครับวิถีชีวิตชาวนาบ้านเฮา
ปากก็แข็งน้องมาว่า
แล้วการแล้วงานแล้วครับ
เดินโอ้ดักกันอาละวาดได้
กึบกันสักหน่อย ฮะ ย้อกะย้อจะนะ
ได้บอกปีลุ้นกันปีลุ้นจะมาเผา
ฮะ ใจความสามารถหน่อยเนาะ
นำไปตัวบ้านทำไมได้หรอเนาะ
เนาะ
อ๋อ
ก็ได้หนาอึ้งเหลี่ยมสามคนหลัง
บ่ ได้ บ่แรงเขาไปตอดเลย
ดมพอนะ
น่าจะได้อยู่แหตัวนี้มันก็
ได้ ได้
น้ำตอก็พอน
ตอดเลย
แต่เท่าแหนมกัน
ถ้าตอดมาได้เดี๋ยวผมผสมระเบิดความเลย
ปลาเปิดไว้ก็อาจารย์
ยัง ยายมา
โอ้ย
เปิดมานี่เนาะไปด้วยแต่เท่าก็ได้ว่าค่าไข่ที่จะเล่งเกาหนู
อ่า
นี่วัดก็ได้นู่นเนาะ
ไปถ้าเร่งนั่งรถวัด
ไว้ใจก็
มันว่าง บ่ต้องห่วง
อันนั้นยายหนัง
ขนาดเมาตาลายผู้ยกตามา
จะต่อก็
เป็นหยัง
สุดยอดแต่นี่มีปัญ
ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตคนบ้านเฮาครับเนาะแล้วการแล้วงานกันสักเล็กสักน้อยครับกินกลางตรง
ตามช่องกำลัง คนทับ
กลางนาครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับ นี่ก็ ตะวันกาดแก้ว
แข็งพักอ่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
รถได้กันเนาะ
ภาพก็เดี๋ยว